วันนี้คุณยายเกาะเอาผ้าสีแดงมาผูกให้ต้นมะพร้าวสองยอด ต้นมะพร้าวต้นนี้เกิดในผลเดียวกันนะคะ มีสองยอดค่ะ หลังจากที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว ถึงหกครั้งในรอบหนึ่งปีนะคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ เมื่อก่อนคุณยายก็เป็นคนไม่เชื่อในเรื่องแบบนี้ แต่ว่าพอมันเป็นความจริงขึ้นมาคุณยายก็เลยเชื่อว่า โบราณที่เขาเชื่อต้นไม้สองยอดนี้มันเป็นจริงเลยค่ะ มันมีความเป็นมา คุณยายจะเล่าให้ฟังนะคะ พยายามติดตามแล้วก็ฟังให้จบ ถ้าเราฟังจนจบ เราจะโชคดีนะคะ คุณยายขอโชคให้กับทุกๆคนแล้วค่ะ สังเกตต้นนะคะ มะพร้าวสองยอด เคยเห็นไหมคะ ก็มีไม่บ่อยค่ะ เราดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้อธิษฐานนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ปรารถนาสิ่งใด ก็ให้อธิษฐานนะคะ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้ จะทำให้สิ่งที่เราอธิษฐานสมหวังทุกประการนะคะ อธิษฐานสิ่งใด เราก็ขอเลยนะคะ วันนี้มันเป็นวันอังคาร คุณยายถือว่าเป็นวันแข็ง เป็นวันที่จะทำอะไรเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง คุณยายก็วันนี้เอากบมาปล่อยค่ะ แล้วก็เลยมาผูกผ้าสีแดงนะคะ คุณยายจะเล่าให้ฟังนะคะ ต้นมะพร้าวสองยอดนี้มีความเป็นมา ประมาณหกปีที่แล้วนะคะ คุณยายก็เห็นมะพร้าวสองยอด คุณยายก็เอาไปใส่กระถางเอาไว้ ตั้งใจว่าจะเอาไปถวายวัดที่อยู่ในบ้าน ทีนี้ก็พิจารณาดูแล้ววัดก็คับแคบ และในอนาคตถ้าต้นมะพร้าวนี้เป็นลูก ก็อาจจะร่วงลงมาถูกคนที่ไปวัดได้ คุณยายก็เลย ให้พี่สาวเอามาปลูกในสวนของตนเองค่ะ ทีนี้ปลูกมาได้ก็ประมาณสามปีกว่าๆนะคะ คุณยายก็มาดูค่ะ ก็จะเห็นว่าต้นหนึ่งต้นพี่นะคะ เขาโตกว่าต้นน้องมาก ทีนี้คุณยายก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ก็จะเอาปุ๋ยทั้ง เอ่อ ปุ๋ยจากสัตว์ มูลสัตว์ แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดนะคะ ก็จะเอามาโรยๆ ต้นทางซ้ายมือนี้จะใหญ่กว่าต้นน้องซึ่งอยู่ขวามือค่ะ คุณยายก็จะเอาปุ๋ยนี้ โรยตรงต้นน้องนี้ให้เยอะกว่าต้นพี่ ปรากฏว่า มาคราวนี้ เขาโตเท่ากันแล้วค่ะ สวย นะคะ วันนี้คุณยายก็เลยมีโอกาสได้มา ก็เลยนำผ้าสีแดง จะเอามาผูกให้ นะคะ สวยมาก ต้นโตเขียวเลยค่ะ ยายก็มีความเชื่อนะคะ ตอนที่เอามาปลูก คุณยายก็ ไม่ได้ดูแลหรอกค่ะ ก็ประมาณสี่ปี สามปี สี่ปีนี่แหละ แล้วทีนี้วันหนึ่งคุณยายก็มานึกถึงก็มา แล้วก็เห็นว่าเออแปลกมากเลย ในคุณยายก็ไปเปิดดูในตำรานะคะ ในตำราเขาก็บอก ตามความเชื่อ ใครที่ได้ปลูกมะพร้าวสองยอดนี่ไว้ในที่ของตนเอง ก็จะมีโชคนะ ก็จะมีความเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง มีความสงบสุข คุณยายก็เลย น่าจะเป็นต้นปีนะคะ ปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบสองหรือเปล่านี่แหละค่ะ หกสิบเอ็ดหรือหกสิบสองนี่แหละค่ะ คุณยายก็เลย นึกถึง ตามที่ตำราบอกคุณยายก็เลย มาขอโชคนะคะ ก็บอกว่า ในปีนั้นน่ะ ขอให้คุณยายมีโชคมีลาภ ขอให้ท่านประทานโชคลาภให้คุณยายหน่อย แล้วคุณยาย ถ้าโชค คุณยายก็จะเอาผ้าแดงมาผูกให้ ทีนี้ปรากฏว่า ตลอดปี ในรอบปีนั้นคุณยายโชคจริงๆค่ะ โชค ต่อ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 กันนะคะ ถูกลอตเตอรี่ถึงหกใบด้วยกัน ซึ่งปกติคุณยายก็ จะเสี่ยงนะคะ แต่ไม่ได้เสี่ยงเยอะ เป็นคนที่ไม่ใจนักเลงนะคะ อ่า อย่างมากก็ สองใบประมาณเนี้ย ทีนี้ตลอดชีวิตของคุณยายเนี่ย หกสิบปีเนี่ยคุณยายเคยถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวนี่เพียงครั้งเดียว ทีนี้หลังจากที่คุณยายมาขอนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ต้นมะพร้าวเนี่ย ขอให้โชคให้ลาภ ปรากฏว่าปีนั้นถูกจริงๆเลยค่ะ ติดๆกันเลย มันก็เลยทำให้เกิดความเชื่อนะคะ ทีนี้คุณยายก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาผูกผ้าแดงนะคะ คือมาน่ะก็มาบ่อยค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ลืมนะคะ ลืมไปว่าได้สัญญาเอาไว้ คุณยายก็ไม่ได้ทำ แต่มาวันนี้มันเป็นวันอังคาร คุณยายเอากบมาปล่อย คุณยายก็เลยนึกถึงว่าที่จะปล่อยกบนี่ก็อยู่ใกล้ๆ ก็เลยนึกขึ้นมาแวบหนึ่งว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ยังไม่ได้ผูกผ้าแดงเลย คุณยายก็เลยเอาริบบิ้นสีแดงติดกระเป๋ามาด้วย แล้วคุณยายก็มาปักธูปบอกท่านนะคะว่าเมื่อประมาณสี่ปีหรือสามปีที่ผ่านมา คุณยายเคยมาขอโชคแล้วก็ได้โชคจริงๆสมดังใจนะ รางวัลนั้นก็ให้พี่สาวไปหมดเลยทุกครั้งเลยนะคะ ก็ถือว่าดีใจค่ะ ต้นนี้ก็พี่สาวเป็นคนปลูกนะคะ ก็เอาริบบิ้นสีแดงมานะคะ ก็มาภาษาลาวก็คือมาครอบมาเหลา มาครอบก็คือโชคแล้วก็ไม่ลืมมาทำตามสัญญา คุณยายก็เตรียมริบบิ้นเลยค่ะก็เขาเรียกว่าจุดธูปทำเป็นพิธีรีตอง ตอนที่ขอวันนั้นจำได้ว่าก็ไม่ได้เป็นพิธีรีตรองอย่างนี้ก็มานั่งประนมมือขอเฉยๆนะคะ ไม่ได้จุดธูป แต่มาคราวนี้ก็ทำให้เป็นพิธีรีตอง เพราะคุณยายมีความเชื่อแล้วว่ามะพร้าวต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ คุณยายก็ปักธูปเลยค่ะ แล้วก็เอาผ้าแดงมาผูกนะคะ หลังจากผูกแล้ว คุณยายก็จะได้สบายใจนะ เคยสัญญาอะไรไว้แล้ว ถ้าไม่ทำเนี่ย มาครั้งใด มาเห็นครั้งใดก็จะสะดุ้งทุกครั้งว่า อืม โชคก็โชคไปแล้ว มันผ่านมาเป็นจากเดือนมาเป็นปี จากปีก็มาเป็นสองปีมาเป็นสามปีละ จะน่าจะสี่ปีแล้ว ทีนี้ก็ยังไม่ได้เอาอะไรมาผูก เอ่อ เราก็ควรจะทำในวันนี้เสียเลย เพราะวันนี้มันเป็นวันอังคารเป็นวันดีนะคะ คุณยายก็ผูกเรียบร้อยเลย สวยงามไหมคะ เอ่อ เอาริบบิ้นสีแดงผูกทั้งสอง ก็แปลกใจนะคะ ตอนที่วันที่คุณยายมาขอนั้นน่ะ ต้นทางด้านซ้ายมือนี้ใหญ่โตมากเลยค่ะ เหมือนกับแย่งอาหารน้อง ต้นน้องนี่จะเล็กๆเหมือนกับจะตายนะคะ อ่า ทีนี้คุณยายก็ ให้ปุ๋ยด้านต้นที่เป็นน้องเล็กนี่เยอะ เยอะกว่าต้นพี่ ก็ปรากฏว่าเห็นไหมคะ โตเท่ากันเลย ต่อไปก็จะพยายาม ให้เขาได้อยู่ ในที่โล่งๆ ก็จะตัดต้นหมากรากไม้ข้างเคียงเขาออก ให้เขาได้โตนะคะ เอ่อ เคยเห็นที่จังหวัดหนึ่ง มีมะพร้าวสองยอดอย่างนี้ล่ะค่ะ พอโตขึ้นก็จะ มีผลออกมาทั้งสองยอดเลย ก็แปลกดีนะคะ เอ่อ ใครอยากโชคอยากลาภก็ขอนะคะ ขอได้เลยค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อยากได้อะไรก็ขอเลยนะคะ วันนี้คุณยายปล่อยกบ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก ตัวค่ะ คุณยายปล่อยกบทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ตัว กบก็จะ น่ารักค่ะ พอปล่อยเขาแล้วก็คิดถึงเขาค่ะ เขาก็อยู่ใกล้ๆต้นมะพร้าวนี่แหละค่ะ ถ้าหากว่าน้ำท่วมเขาอยากไปไหนก็ ก็แล้วแต่นะคะ คุณยายก็ไม่ว่า ตอนนี้คุณยายก็ได้งานสองงานคืองานปล่อย ปล่อยกบ แล้วก็คุณยายก็มาผูกผ้าแดงให้ต้นมะพร้าวศักดิ์สิทธิ์ของคุณยายนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูจงมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ